สวัสดีค่ะ แฟนเพจสุเมธพันไม้พี่ตาเล็กนะคะ และลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามารับชมเบื้องหลังการจัดส่งต้นเงาะโรงเรียนนาสารถุงเบอร์ 8 นะคะ ต้นเงาะโรงเรียนนาสารค่ะ เป็นต้นเงาะชื่อดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ อันนี้เป็นต้นเงาะโรงเรียนนาสารของทางเพจนะคะ ไซส์ถุงเบอร์ 8 1 คันรถกระบะรั้วสามารถบรรจุได้ถึง 2,000 ต้น อันนี้เป็นต้นเงาะค่ะ ต้นตรงสวยใบเต็มนะคะ อันนี้พนักงานของทางเพจกำลังขนต้นเงาะขึ้นรถกระบะรั้วค่ะ และลูกค้าท่านใดที่สนใจทางเพจของเรามีการจัดส่งทั้งต้นเงาะโรงเรียนนาสาร ต้นเงาะสีทองแบบหลากหลายรูปแบบ มีทั้งจัดส่งแบบรถกระบะรั้วเหมือนในวิดีโอที่ลูกค้าทุกท่านกำลังรับชมอยู่ และมีการจัดส่งด้วยรถ10 ล้อ รถ6 ล้อ หรือลูกค้ารายย่อย การจัดส่งกรงเหล็กไปรษณีย์ การจัดส่งรายย่อยกล่องลัง 1 กล่องลังบรรจุด้วย 6 ต้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนำรถส่วนตัวมารับพันไม้จากเพจสุเมธพันไม้พี่ตาเล็กพิกัดของทางร้านอยู่ที่ตำบลนาสารอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกพิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าสุเมธพันไม้พี่ตาเล็กหรือโทรได้ที่เบอร์ 09